ทุกคนก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะ คลิปส่วนใหญ่เนี่ย ผมก็จะมาเล่นแต่ Roblox โอเค มากันเลย วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่าหอคอย แต่มีลาวาเพิ่มขึ้น น่าสงสัยมาก เหมือนเราจะต้องไปกระโดด obby ของเขานะครับทุกคน เราก็จะกดเข้ามาเตรียมพร้อมกระโดด obby กันเลย แต่ผมเนี่ยก็เป็นคนที่กระโดดไม่เก่งหรอก โอเค ผมว่าเราจะต้องเข้าไป อ๋อ มีให้เปลี่ยนชุดด้วย จอนนี่ เฮ้ ฉันจอนนี่ ขณะที่เรากำลังติดอยู่บนเกาะภูเขาอะไรสักอย่าง ผมอ่านไม่ทัน โอเค เราไม่ต้องมาอ่านแล้ว เราน่าจะต้องอ่านนะครับ ทุกคนเราจะต้องรอเขาพูดให้เสร็จ อ๋อ แบบเขาก็บอกว่าคุณยังสามารถแบบวงล้อหมุนวงล้ออะไรนักผจญภัยที่โชคดีก็คือเรานั่นเอง โอเคนะ เรากระโดดสองครั้ง คืออะไรอะทุกคนอ๋อมันถ้ากระโดดคือเราจะต้องกดกระโดดสองครั้ง เราจะต้องรีบขึ้นไปก่อนที่ละไหนอะทุกคนอ๋ออันนี้คือเวลาด้านบนคือ เวลาที่ลาวาจะขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะทุกคนมันไม่เห็นมีลาวาเลย ไม่เป็นไร เราจะต้องขึ้นไปก่อน ไหนอะทุกคน เอ้ยนี่ไงลาวาเริ่มเพิ่มมาแล้ว ไม่ทันแน่เลยอีน่าจะทัน ถ้ามันไม่เพิ่มมาแบบเร็วขนาดนั้นอีขึ้นมาเร็วอยู่นะ แป๊บๆจะขึ้นมาถึงตัวเราแล้ว ไม่ควรประมาท เฮ้ยทุกคนเราจะตุยเย่ไหมตุยเย่ไม่ไม่ไม่ยายยายอุ้ยอุ้ยโอ้ทุกคนแบบนี้ก็ใครที่เล่น obby ไม่เก่งเนี่ยห้ามเลยนะ มันจะต้องจริงๆผมก็เล่น obby ไม่เก่งแต่ผมก็จะต้องทดสอบ เหมือนเป็นการทดสอบว่าตัวเองเล่น obby อ่ะอันนี้คือโอ้ยังไม่จบ ตัวหลอกทุกคนทำไมผมชอบโดนหลอกอะโดนหลอกว่าจบแล้วแล้วลาวามันก็จะขึ้นมา เพราะฉะนั้นใครที่มาเล่นไม่ดูท่าหอนหรือว่าห้ามหยุดพักไอ้เจ้าตรงนั้น เพราะมันยังไม่จบ เขาแค่เอามาหลอก เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบขึ้นต่อเลย น่ากลัว อุ้ย ขึ้นอย่างเร็ว ลาวานายขึ้นมาเร็วเกิน อุ้ย จะถึงแล้วแล้ว โอ้ นั่นไง ตกเลย อ๋อเขาไม่ได้หลอกมันคือจุด save นั่นไง นั่นไงผมบอกแล้วว่า ใครที่กระโดด obby ไม่เก่งห้าม มา ที่นี่ เด็ดขาด โหเมื่อกี้ขึ้นถึงขนาดนั้นแหละ ลาวามันกำลังตามเรามาคุณผู้หญิง รีบขึ้นเร็ว เราจะต้องขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม โหยังเหลือต้องชั้นหนึ่ง นี่แหละเราตกไอ้ตรงนี้แหละรอเลย จะตกไอ้ตรงด้านหน้านั่นแหละนั่นน่ะ ผมน่าจะรีบเกินไป โอเคขึ้นต่อ กระโดดข้าม เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมันไปแกะตกอยู่แถวๆนี้แหละผมจำได้ ห้ามโดนมันหลอกเด็ดขาดเลยนะเพื่อน อุ้ย ขึ้นไปได้ถึงขนาดนี้แล้ว ตอนนี้เราใกล้ถึงเส้นชัยหรือยังอ่ะ เพื่อนๆมีใครเคยเล่นแบบนี้ไหม โอ้นั่นไงเส้นชัย ไปเราต้องขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปจนกว่าจะถึงจุดตรวจ อุ้ยใกล้มากแล้วลาวาใกล้พวกเราแล้ว เฮ้ยเกือบตก เฮ้ยอย่าตกนะ อย่าตก เฮ้ย ยังใกล้เลย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องแข่งกับเวลานะครับทุกคน งั้นลาวาเนี่ยก็จะขึ้นมา หาเราได้ อุ้ยอุ้ย ไม่นะ ที่ทุกคนใกล้ถึงจุดตรวจจุดที่2แล้ว จุดตรวจเนี่ยทุกคนอาจจะงงนะว่า จุดตรวจก็คือจุด save นั่นแหละ เหมือนตรวจว่าเรามาถึงแล้วอะทุกคน โอเคไม่เป็นไรห้ามชวนคุยไม่งั้นเราจะตุย ขึ้นต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆถ้าเราโดนนี่ตายไหมโอเคไม่ตาย ให้กระโดดหลบเฉยๆเหมือนแบบเขาพยายามจะถ่วงเวลาพวกเราอะทุกคน นี่โดดมานี่เลย ตอนนี้ผ่านไป ไม่รู้กี่นาทีแล้วทุกคน ตอนนี้ผ่านไป6 นาทีครึ่ง เนี่ยเขาจะไปไอ้จุด save พวกเราชอบจุด save ทุกครั้งที่เราเหยียบจุด save มันจะเพิ่มขึ้นมา นั่นไง เอาแล้ว เราจะต้องรีบแล้วทุกคน ไม่งั้นมันจะลาวามัน โอ้โห ยังเหลืออีกยาวไกลเลย นั่นไง ต้องมี EP 2แล้วทุกคน รอขึ้นไปอีกด่านหนึ่งก่อน โอ้โห ต้องขึ้นไปให้ถึงอีกด่านหนึ่งก่อนนะทุกคน เราจะได้ไปให้ถึง นี่ไงเกรียน เกรียน เราจะได้ไปถึงนะทุกคน ไปถึงอีกด่านหนึ่ง ถ้าอีกด่านหนึ่งเราถึงแบบไวเดี๋ยวผมว่าจะต่ออีกด่านหนึ่งเลย นั่นไง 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 พี่เหมือนเราจะต้องเลือกใบหน้าก่อนที่เราจะไปด้วยนะ นี่ไง ไหนอ่ะไม่เห็นเลย สงสัยมันเป็นเพราะตัวละครผม ไปจุด save เอ้ยมัวแต่รอไม่ได้แล้ว มันกำลังขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ผ่านไปน่าจะ7 นาทีแล้ว เราต้องสู้ เพื่อที่จะได้ขึ้นไป โอเคมา ใครที่รู้ว่ามันยาวแค่ไหนหรือมันจะไม่มีวันจบเลย ถ้าไม่เป็นวันจบขอแค่รอดโอเคตอนสุดท้ายของวันนี้ละ EP 2ค่อยเจอกัน โอเคแต่ว่าน้ำ EP 2ก็ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างทำนะทุกคน มีแต่เจอแต่แมปใหม่ๆเนี่ย ก็เลยต้องทำ แต่มันยังไม่ใกล้ถึงเลยอะมาเอาสัก10 นาทีแล้วกันคลิปนี้ทุกคน เมมแหละ นี่ไม่น่าดีทางนั้น เอาสักถึง10 นาทีอะถึงตรงไหนก็ไปถึงตรงนั้นแหละทุกคน ถ้า10 นาทีเราถึงตรงไหนเราก็หยุดอยู่ตรงนั้น และ EP 2เราจะเจอกัน เฮ้ย9 นาทีแล้วเอ้ย9 นาที 2 เฮ้ยด่านนี้ ด่านนี้ ด่านนี้เหมือนว่าจะใกล้มากเลยนะ จุด save เหมือนจะทำให้เราตายใจ อู้ อันนี้คือเราจะไปทางนี้เลยละกัน ไม่สนใจทางที่เขาให้มาละ ไปทางที่เราคิดเองดีกว่า ขึ้น เหมือนว่า map นี้จะมีคนเล่นน้อยนะ จะ 10 นาทีแล้ว ไปขอสักอีกด่านหนึ่งละกัน เฮ้ย 57 วิ เฮ้ย ดีไง อู้ 10 นาทีครึ่ง ทุกคน บ๊ายบาย รอเจอกัน EP 2 นะครับ กดติดตามไว้ ผมจะมาทำ EP 2 เอ้ย เดี๋ยวนะ นะ นี่ช่วยแหละ Pop it เหรอ มีเสียงไหมเนี่ย มี Pop it ด้วยทุกคน โอเค เจอกัน EP 2 อ้าวเฮ้ย